สวัสดีครับอยู่กับอันนี้ฮะอันนี้เราก็ในเกม เจ้าบ้าหมี่ต่อสู้กันนี่เองครับผมเย้ เงี้ โอ้เกมนี้มีหลาย skin มากเลยครับผม โอ้มีเทวดาซอมบี้โรแมน เก้าหมวกกระทะหุ่นยนต์ เอ่อแล้วก็ลุงหนวดเฟ้ออุ้ย เอ่อนักสืบคดีดินจาบนักทำงาน ฟรีไฟ ลุงหนวด ลิงตี เดือดนักดำน้ำ นักดำน้ำเหมือนกันรักหัวละคัง เอ่ออุลตร้าแมน กระต่ายมาริโอ ทั้งเอแล้วก็ไอชีเปื่อยลิง กระต่ายเห็ด เอ่อลีจิ ปลา แล้วก็ว่านกันเดช คนจีน ชามซาลาเปา ทหาร คนฟังเพลงเป็ด ชูชิแม่ดำแล้วก็เขาเทวทูตแล้วก็ ตัวตลกนี่เองผมก็ใช้เทวทูตด้วยกัน โอเค ไปเลยครับผม เกมแรกบาย อย่าไปเรื่องเลยฮะนี่แหละตีแม่งเลย ตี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 ทุกคนตีสามารถตี ตีมันลงไป นี่จะหาเรื่องกับผมวะอ้าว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 ที่ห้าเฉยเลย เอาที่ห้าเฉยเลย วิ่ง เราต้องเติมนารูโตะก็ดึงก็ดึง อย่าเดินตกไปล่ะถ้าตกตกไปนี่ตายแน่นอน ถ้า ถ้าเดินตกล่ะ เดินตกที่ตายแน่ ตีแต่ตีตีตีแม่งตีแม่ง เฮ้ยผมยกดู ผมยกไม่ได้ วันนี้ผมต้องยกนายฉันต้องยกนายแล้วล่ะ ฉันต้องยกนายแล้วคุณด้วย ผมว่าฉันผมว่าผมต้อง จึ๊บไปไปไป เอออ้าวล่วงล่วงเลย อ่าล่วงว่าวกันเฉยเลย อ้าวล่วงเฉยอ้าวเรื่อง เฮ้ยตอนนี้ดิจับมันจับ จับจับเออขอบคุณ ขอบคุณครับผม บาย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  บาย ดีได้จับพร้อมกันเลยก็ไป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  ไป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  ก็ไปมาไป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 พร้อมกันไป ตาย คาตาเลยอุ้ยใบพัดจานใบพัดดีจับใบพัดดีจับจับจับให้ไปเลยอุ้ยอุลตร้าแมนเหรอ อุลตร้าแมนเหรออุลตร้าแมนเหรอมาช้าใจเลย ฉันจะจับแกลงไป อย่า จับอ้าวตายมันตายคู่เลย เอาละครับผมหูยดานไม้ว่ะ นี่คือเมื่อไทยช่องหยดสีครับผม บ้านนี่เลยนี่นะจับช่องกัน จับจับมือซ้ายแล้วก็จับมือขวายืดซ้ายมาจับมือกันมัน โยนลงไปอ้าวโยน ตายคู่เลย เยว่าทูตเหรอ เอ้ยรถไฟรถไฟรถไฟจะไปสุราษฎร์ตอนแปดสุราษฎร์ธานีตอนอีทีจะไปบ้านโดพามันลงไปเฮ้ยเฮ้ยนี่ได้พาพามันพามันลงพามันลงรถไฟพามันลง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  พามันลงรถ พามันลงพามันลงรถไฟรถไฟจะไปสุราษฎร์ตอนดังป้าสุราษฎร์ธานีตอนอีทีจะไปบ้านดอน มาดีเลยฉันจะกลับไปที่หัวตัวเอง เดี๋ยว ไปไปไป ลงไป ลงไปด้วยเลย เดี๋ยวผมเป็นเทวทูตไม่ใช่เหรอ ทำไมผมตายวะไอ้ผมเป็นเทวทูตไม่ใช่ เออเป็น อุ้ยลูกกุตีสองคน แบบมาจับฉันจับแกได้แล้วฉันจะเอาไปต้มยำกุ้ง มา อุ้ยชิบหาย มา ไม่เอาไม่เอาฉันจะตัวจับกินไม่ได้ อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยนักดำน้ำเหรอไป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 อุ้ยจับมาจับมันจับจับฉันจับมันได้แล้วว้าย ใครตีผมตกบันได โอเค เอาใหม่อีกรอบหนึ่งครับผมครั้งนี้ผมจะจับเออไอลีติเหรอเรือ จะตีดิจะตีโยนโยนลีติลงไป ดูมันลงไป โยนโยนอีติลงไปอ้าวล่วงตาล่วงเท จำได้หรือว่าเป็นเทวทูต นี่นะ ทำไมมันเป็นแบบนี้จับมันผมว่าจะจับไอ้ปลาดินี่นี่โยนมันลงไปเลย โยนมันลงไป เออคิวแต่ตายให้ช่วยกันเลย โอเคครับผมเป็นเกมนี้เป็นเกมฟรีนะฮะสามารถโหลดได้ในเอโตและก็ใน iOS ครับผมว้า เดี๋ยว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 ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ จุดาโอ้โหตายครู่เลย ฉันจำได้นี่เว้ยลานมวยไทยอะลานมวยไทย เออฉันเป็นพวกเดียวกันนะเพื่อน อย่าฆ่าฉัน ไม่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 ผมจะตายผมจะตายอยู่ผมจะตายผมจะตาย ไม่ ผมจะตาย ผมจะตาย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  ผมว่าผมจะตายอยู่นี่แน่เนี่ยยกสองคนเลย เนี่ยยกสองคนแม่งเลยจะตาย อุ้ยฆ่าฆ่าไปถึงคนนั่นแหละ รถไฟจะไปสุราษฎร์เปิดแบ็คเฟิร์สุราษฎร์ธานี อู้หูอู้อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนตายฉันว่าฉันจะเป็น จับมันเลยสองคนจับอุลตร้าแมนโยนไปเลยฉันจะโยนไป ฉันจะโยนแกสองคนลงไป ตายอ้าวตาย ตาย ตายเลย ตายหมดเลย อ้าวตายหมดเลย ผมว่าจะจับไอ้เด็กนี่เอาเอ้ยเอาเทวทูตเหมือนกันนี่หว่า ฉันจะพานายลงไป โยนลงไปอ้าวตาอ้าว ตายเทด้วยนะสรุป เดี๋ยวจะจับฉันทำไมคิดว่าจะจับฉันไปกินต้มยำกุ้งเหรอ มาริโอมาริโอ มาริโอดิครับ ว้า มาริโอเหรอครับ มาริโอ มาริโอเหรอ เราต้องกลับไปด้วยจับไปด้วยจับไปด้วยจับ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 ไปเลยจับมันลงไปจับมันลงไป นี่นะ อุ้ยให้เตะเลยตายหมดเลย ตาย โอ้หัวแตก นี่นะฉันจะจับแกได้แล้วแต่ว่าฉันจะโยนแกลงไป อ้าวไส้เตะเฉยเลย อ้าวอ้าวไส้เตะ ฉันจะจับแกลงไปนะเจ้าเขียวเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าไปอย่าอย่าอย่า อย่าปล่อย อย่าจับมันจับมันลงไป โยนลงไปโยนลงไปโยนลงไป โยนลงไป อุ้ย ตายพอดีเลยแบบนี้ ถ้าเจอแบบนี้จริงๆเลยก็จมแปลว่าตายแน่เออเฮ้ยยกถังยกกระถางลงมายกกระถางลงมายก ยกไปอ้าวตายคู่เลย จัด โอเคเกมนี้ก็จะเล่นยากหน่อยๆนะเพราะ ว้าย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  ว้ายโยนโยนโยนลงไปโยนลงไปเออ สวยครับผมอ้าวแล้วทำไมไม่ได้ปะ ผมว่าต้องครูต้องมากครูว่าผมว่าผมว่า ผมว่ามันต้องโยนไปไหนเอออ้าวตายคู่เฉยเลย อ้าวตายคู่เลย ทำอะไรกูเออเออเออจับมันจับมันลงไปเลย จับมันลงไปแม่งเลย จับมันจับมันลงไป จับมันลงไปแม่งเลย ฆ่าได้หนึ่งคน คุณฆ่าได้คนเดียว มามามาจับยนลงไปเอาเอาเอาตายเฉย ฆ่าได้คนเดียวเหมือนเดิม เฮ้ยทำไมฉันต้องจับได้ทุกคนนะเนี่ย นี่นี่นี่เจ้าระฆัง ถ้าจะ โยนแกลงไปอ้าว อ้าวมันไม่ตายเดี๋ยวเราตายแทน What the โอ้โหนี่ผมอุตส่าห์เล่นมาตั้งนานนะ จ้า เดินเปิดเลยเลยเปิดเลย อ่าผมว่ามันต้องยืนนี่ ยืนนิ่งๆแล้วก็เอ้ยแน่จับมันเลย นี่แน่จับผมว่าผม นี่คือเทคนิคการ ช่วยเพื่อนครับผม ที่ดาจับจับมันอีกทีจับมันจับมันอีกจับมันอีกทีอ้าวล่วงคู่เลย อ้าวล่วงคู่เฉยเลย อ้าวล่วงคู่ จอยจังสีจังสูได้ว่าสู้อยู่ในนี่ว่าสู้เอ้ยอย่ามันจะแย่งกันนะมันจะแย่งกันทำไมอย่าฮะไม่จังสู้จังสีอ้าว เราเจอกันที่ข้างล่างนะ อ้าวอ้าวแล้วเจอกันมาครับผม แม่ไม่มีการกล้าไม่มีการฆ่าแล้วฉันน่ะ ฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแก ด้วยการโยนมาเนี่ย อ้าวอ้าวตายคู่เฉยเลย ทำไมต้องถ่ายฉันฆ่าได้แต่ว่าตายคู่เลยอ่ะ อีแล้วเจ้าเฮดฉันจะกินแก เฮ้ยจ้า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 อุ้ย เกือบไปแต่ว่าตาย จ้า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 ดีดาดีดาเดี๋ยวเอาเอาไอ เฮ้อมียอมียอมียอยอแมวยอแมว ทุกคนผมจะย่อแมวอะ ย่อแมวด้วยกันโยนโยนโยนจับมันจับดิจับจับแม่งเลย เอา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 ไปไปไปโยนโยนโยน โยนโยนไปจับมันจับ ไปไปไปผมจะจับ ผมจะโยนมันลงไป เออได้สองว่ะ อุ้ยสาม อุ้ยสามสิบ ฮ่า เป็นเกมที่แม่ เป็นเกมที่แม่เล่นยากกันจริงๆเลยครับผม ต้องเล่นในเฉพาะมือถืออย่างเดียวครับผม ในคอมไม่มีนะฮะเกมนี้ เกมนี้เป็นเกมมือถือด้วยซ้ำอุ้ย เกมมือถือ ใครใช้คอมเนี่ยฮะจะประกันไม่ work ครับผมคุณว่าในคอมเนี่ยฮะไอ้สีชมพูที่ใจไอ้ไอ้ไอ้ถังหม้อ อย่ากลัวเลยถังหม้อฉันจะจับแมว นี่นะแมวฉันโอ้ยอยู่หมด เยอะโยนมันเอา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  What the ถังอุลตร้าแมนเหรอ อุลตร้าแมนแต่ก็ถูกโยนลงไปอ้าวตายเฉยเลย มาผม นี่โดนนี่มือปัญญากับซังฟูแพนด้าเลยครับ กูว่าผมว่าผมเอาเป็ดดีผมว่าเอาลิงดีกว่า นี่จะเป็ดแต่ฉันจะช่วยนะอ้าอ้าวตาย อ้าวตายเฉยเลย ผมว่าฉันจะกับแกะเห็ดเห็ดเห็ดหวัดดีเจ้าเห็ด ฉันจะโยนแกลงไปในถังขยะนี่แหละถังขยะวิเศษของโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอน อย่าอย่าอย่าพา อย่าพากูลงไปดิ โอเคครับผมเป็นเกมแนวโนบายครับผมจับมั่งเลย อ่าครับตรงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายหาเรื่องอ้าว เลย